Magic Pattern เลือกแล้วโหลด พิมพ์แล้วตัด เย็บแล้วใส่ ง่าย ไว ดีต่อใจ มือใหม่ก็ทำได้
เย็บตะเข็บข้างตัวเสื้อ ประกบตัวเสื้อนะครับ ให้ด้านถูกชนกัน จับริมผ้าส่วนตะเข็บข้างให้เสมอกัน ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ เย็บตะเข็บ 1 เซนติเมตร โค้งตะเข็บให้เรียบร้อย พับเย็บชายเสื้อ เราจะรีดไว้ก่อนนะครับ ก่อนนำมาเย็บ ชายเสื้อจะพับเข้ามาทางด้านผิด 1 เซนติเมตร 1 ครั้ง แล้วพับขึ้นมาตามตำแหน่งกดรอยนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่เลือกวิธีการต่อระบายที่ชายเสื้อด้านล่างนะครับ แนะนำให้ไปดูคลิปวิธีการต่อระบาย เพราะว่าจะใช้วิธีการตัดเย็บที่ไม่เหมือนกัน เมื่อรีดเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไปเย็บได้เลยนะครับ เย็บกดขอบพับนะครับ ตะเข็บ 2 มิลลิเมตร ก็จะได้ใช้เสื้อที่พับเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ